ทุกคนผมได้มือถือเครื่องใหม่มาแล้วนะครับนี่ เป็นรุ่น Nubia ครับทุกคนนี่ nubia V70 ครับทุกคน บอกเลยว่า โทรศัพท์เครื่องใหม่มาแล้ว ทุกคนได้เห็นคลิปสายไลฟ์สไตล์ผมมากขึ้นแน่นอนครับหลังจากนี้ ขออภัยความรกด้วยครับ ข้างหลังเมื่อกี้ และตรงนี้ก็ กองเสื้อผ้ากองนั้นก็ เป็นชาติหนึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่ได้พับจัดการที เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือยังไม่ได้ไปอะไรกับมันเลยนะทุกคน ยังไม่ได้อะไรกับมันเลยนะ เอ้า ยังไม่ได้อะไรกับเท่าไหร่เลยเนาะ ก็คือซื้อมาสดๆร้อนๆเลยครับอันนี้ ซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ซื้อมาสดๆร้อนๆครับอันนี้ แล้วคือเล่นลื่นมาก ถูกใจไวโปเลยพื้นที่มีถึงนี่เลย พื้นที่มีถึง256เลย แล้วก็แรมแบบ แรม8เลิศที่สุดครับเครื่องนี้ ทีนี้แหละ ทุกคนได้เห็นคลิปสายไลฟ์สไตล์ของผมมากขึ้นแน่นอนครับหลังจากนี้เตรียมตัวรับชมคลิปสายไลฟ์สไตล์หลังจากนี้ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ของกระผม มาแล้วไปซื้อ ที่บานาน่ามานะครับของแท้ 100% เด้อ